ไรค่ะกูดีใจด้วยนะคะตกไปเป็นเหยื่อนะต่อไปกูก็เตือนภัยแล้วนะคะใครที่จะไปคบนะคะคนที่จะหาแดกแบบเนี้ยมันไม่มีหยุดหรอกนะคะกูจะบอกให้เลยนะคะอุ้ยกูมาพูดแต่กูไม่เคยมาทวงหนี้บุญคุณแล้วนะกูบอกกูยกมือใส่หัวนะคะพอดีกูมาดูคลิปนะคะน้อง CINDY นะคะเขาก็เลยอุ้ยวันนี้กูพูดเพราะนะคะน้อง CINDY นะคะว้ายตายแล้ว เขาก็เลยเอามาเปิดเผยนะคะเอ้ยปกติเนี้ยนะคะอ่าคลิปอะไรนะวัดเส้าหลินเนี่ยกูทำบุญไปเนี่ยครั้งแรกนะห้าพันนะคะทำไมเห็นบอกว่าประกาศว่าสามพันอีกสองพันหายไปไหนคะโอ้ น่าเป็นห่วงนะเป็นห่วงค่ะหลักฐานมีนะคะขอทานอืมครั้งแรกห้าพันนะคะให้วัดเส้าหลินแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะที่ที่กูทำบุญไปนะคะอันนี้กูไม่ได้ทวงนี่นะคะกูจะรู้ว่าเงินถึงอ่ะท่านหรือไม่นะคะกูยกมือใส่หัวนะคะกูให้นะห้าพันห้าพันสี่พันสามพันนะคะสองพันห้าสามพันนะคะพันห้านะคะอุ้ยอีดอกนะคะอืมตอนนี้เงินสติกเกอร์นะสามพันสี่พันห้าพันกูให้เรื่อยแต่ว่ามึงอ่ะอะถึงอ่ะมือนะคะวัดเส้าหลินน่ะตรงปงตรงอ่าปกหรือเปล่ามีหน้าว่าอุ้ยอย่าเอามาทำนะเอออย่าเอาออกสื่อนะเดี๋ยวท่านน่ะปกปิด save ท่าน save ท่านอีดอกนะคะนี่ไงคะกูถึงบอกว่านี่แหละปกติไม่เห็นเอาออกมาทำเนี่ยเห็นเอามาส่งกูหลังบ้านอยู่ครั้งเดียวแล้วนั่นก็ไม่เห็นนี่เอ๊ะแปลกนะจู่ๆมีคลิปหลุดออกมาได้ยังไงนะคะเอาไปทำคอนเทนต์ตัวเองอีดอกนะคะหาแดกง่ายๆหาแดกกับวัดเส้าหลินเนี่ยนะคะอุ้ยตายแล้วนะคะอืมคนอย่างมึงเนี่ยนะคะมันไม่มีหรอกคำว่ามึงจะพูดตรงอะนะคะมึงก็ปั่นไปตลอดอีดอกเป็นไงสุดท้ายนะคะอุ้ยโดนแบนไม่มีหมาตัวไหนไปนั่งดู มีแต่พวกไอ้เหลือขอตั้งหลายเนี่ยกูกูขอเกาะกระแสหน่อยไอ้ประเภทแบบนั้นน่ะน่ะนี่ราคากูถึงบอกกรรมตามสนองไงคะนี่แหละไอ้หลายๆอย่างเนี่ยอะก็แล้วแต่นะทำบุญไปแล้วไม่ได้ทวงนะคะแต่ว่าเงินอะมันมันให้มันตรงปกหรือเปล่าอย่างที่เขาว่ากันนะคะเออเดี๋ยวบอกว่ากูอีเสื้อมึงให้กูห้าร้อยห้าร้อยพันพันอู้อีสัตว์เวลามึงไม่มีนะมึงขอแดกอะนะคนอื่นมึงเห็นไหมข่าวลงไหมคะอุ้ยร้อยหนึ่งห้าสิบบาทยังฆ่ากันตายเพราะเงินเงินกูมีค่านะคะกูจะบอกให้กูให้รัวๆๆๆบางครั้งเดือนหนึ่งตั้งสองครั้งก็มีสามครั้งก็มีซื้อของอีกอุ้ยสารพัดนะคะแต่ไม่น่าจะมาเนรคุณคนอย่างกูเลยนะ เอฟ ซี คนให้กำลังใจเนี่ยกูบอกเลยถ้าไม่มีหลักฐานกูไม่เห่านะคะแต่ว่าอีดอกดอกทองดอกควายเนี่ยนะคะ ก็จะออกมานั่งเห่านะคะสุดท้ายนะคะไม่มีคอนเทนต์นะเพราะกูเอาเรื่องจริงมาพูดนะคะกูไม่ได้กูไม่ได้ออกมานั่งใส่ความคนนั้นคนนี้อู้เนี่ยนะคะมาพูดเนี่ยนะคะอืมน้องโมคนสวยเป็นคนที่ใจบุญนะคะให้แล้วนะไม่เคยมาทวงหนี้บุญคุณไม่เคยอะไรนะคะอู้อย่างนั้นอย่างนี้อีดอกด่าเขามาตลอดอีควายตอนนี้อยากให้เขาอะไปช่วยเหลือเลยจ้าฝันไปเถอะจ้าคนอย่างเราอะไม่ให้อภัยนะคะอืมตัดหางปล่อยวัดค่ะตัดหางปล่อยวัดอืมนะคะ
ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้หยัดก็อยู่นี่ค่ะ ที่หลวงพ่อมาจำพรรษานะคะ อยู่ภูเขานะคะนี่ค่ะ และนี่คือที่จำพรรษาของหลวงพ่อเนาะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าส้มหยัดก็เอาปัจจัยมาถวายแล้วนะคะสามพันบาทนะคะแล้วหยัดก็ซื้อหมู ปัจจัยมาถวายหลวงพ่อนะคะ ที่นี่บนกลางคืนไม่มีไฟนะคะ ก็หลวงพ่อคะป้าส้มทอล์กโชว์ค่ะ ถวายปัจจัย ให้หลวงพ่อค่ะ ก็ป้านี่มาเป็นเพื่อนเนาะป้าป้านี่ค่ะป้าจ้ะกับคุณตานะคะพามาค่ะ
จ้า
ก็หลวงพ่อจะให้พรนะป้าส้มทอล์กโชว์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเชิญรับพรจากหลวงพ่อหลวงตาสุนทรค่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณ
ป้าส้มทอล์กโชว์ค่ะ
คุณ คุณคุณโยมส้มทอกโซแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ก็ขอให้ เอฟ ซี หรือคุณโยมส้มทอกโซจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวนะสุขะพระธนสารสมบัติคิดจึงใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดใช่ รับพรนะคุณโยม ส้มทอกโซนะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ ยะถาวลิวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวะมะไวโตทินังเปตนังอุปกปาเตอิชิตังตังตุหังคิปะเมวะสมิสโตสพเพปรันตุสังกปาจันโทปนลโสยถาอนิโสติลาโสยถาสวิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตมรโยสุขีติคายุโกภวะพิวาทนาเสริสานิจังวุธาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุโทพระโททีโลวันนาโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอติคัสสติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยะสวะโหติยาทายาทุปปัสสติเต ตัวตัวสาพมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตอิมนาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌยาคุโนตระ อาจารโยปกาลาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามังสุริโยจันทิมาภาษาคุณวันตานาลาปิจาภมราจอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามุสจามัตกาเลกาปิจาสเพสตาสุขีหวนตุปัญญานิปกาตานิเมสุขังเกวังเทนตุกิปังปะเปโตมาตังอิมนาปุญญกรรมเมนะอิมนาทิเสนะจักขิมังชุเลจวาตันหูปทานเสทนังเยสันตเนหินาธรรมายวานิพานาโตมมังนะสันตุสัพพทาเยวะยะสาสะโตภเวภเววสุจตังอติปัญญาสันเลโคระยามินามลาลพันตุโนกสังกาโตนจาวเลเยสุเมพุทธาติปวาโลนาโทธัมโมระทบตโมโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมมังเตโสตมาภาเวนะมโลกาสังลพันตุมา
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านแล้วก็ป้าส้มทอล์กโชว์นะคะ ก็ค่ะ ก็นำปัจจัยมาถวายหลวงพ่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ